ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชม นะ วิถีการ เลี้ยงฮวกนะครับหรือลูกออสนะครับ วันนี้
หัวมันกลายพันธุ์เป็นกบ
จับขึ้นจำหน่ายแล้วครับ นะถ้าท่านที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ไม่ทราบกล้องจะเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะครับนะฮะ ปริมาณไม่ใช่น้อยๆนะครับ เยอะมาก ก็มาที่ฟาร์มของพ่อนิยมอีกครั้งนะฮะ <coughs> นะครับ บ่อนี้ก็กำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำนะฮะ อีจะไอจะ เอ่อตะตะแกรง ตะข่ายขนาดตะข่ายนั่นก็คือเป็นที่คัดนะครับ เป็นตัวคัดขนาดของตัวลูกออสนะครับ ให้ได้ขนาดเสมอกัน
อ้าวเป็นยังไง
จากสภาวะวิกฤตนะครับ ตอนนี้ก็ ส่งผลกระทบให้กับหลายๆอาชีพหลายๆกิจกรรมนะครับ ก็อยู่ที่การ ปรับเปลี่ยนและก็ประยุกต์นะครับ วิถีชีวิตวิถีการจัดจำหน่ายนะครับ ของเราก็ ตอนนี้ก็แผนว่าการจัดจำหน่ายก็น่าจะเป็นในลักษณะจัดส่งถึงบ้านแล้วครับ แต่จะจัดส่งในรูปแบบไหนเดี๋ยวกำลังคิดรูปแบบต่อไปนะครับ ผม อาจจะเป็นฟิตแช่แข็งส่งครับ นะฮะสำหรับท่านที่ต้องการนะครับ ก็ติดต่อโดยตรงได้ครับที่เพจเด็กน้อยบ้านทุ่งนะครับ กับภารกิจเร่งด่วนครับวันนี้ <coughs> นะ นี่ก็ กำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ระบบ น้ำบาดาลนะครับ สูบขึ้นทางนู้นนะฮะ แล้วก็ปล่อย ปล่อยน้ำใสมาเพื่อไล่น้ำเสียออกนะครับ ช้อนย้ายมาลงบ่อนี้ไว้นะครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ